วันนี้เชิญยูกิกลับมาเพื่อให้ดูว่าระหว่างเส้นทางสายหมอลำเนี่ยอายุ 13 เป็นนางเอกหมอลำแล้วยูกิลูก
ค่ะ
วันนี้อยากให้หนูโชว์กลอนที่หนึ่งลูก โชว์กลอนนะเดี๋ยวนี้มอบอุปกรณ์ให้หนูเนาะ
ได้ค่ะ
พร้อมนะลูกนะ
ค่ะ
เชิญครับ สูงอ่ะ แล้วมีเสน่ห์มากเลยอ่ะ
ตัวจริง ตัวจริง
พูดจามีเสน่ห์มากเลยอ่ะดีใจจัง
ลำสวยเหมือนเดิม
น้องยูกิเซนปาปึม ได้พ่อพี่กรรมการ พร้อมทีมงานชายหญิงซุปเปอร์เทนในวันนี้ พี่โกตีพี่หอยพร้อมได้มาซ้อมแต่ข้างก่อน คู่งอแสนสะอ่อน มาอ่อนซ่อนพวกเจ้าหนูจำได้ว่าบ่ไล ส่วนพี่สุเป็นผู้ให้โอกาสใหญ่ในวัยเด็ก ออกไล่การแต่ยังเล็กย้อนว่าบุญสู้คำซุปเปอร์เทนหนุนน้ำขึ้นได้ไปยืนเป็นผู้หนึ่ง บนเส้นทางที่ฝันถึง เป็นหมอลำคือจัง ว่าว ในใจน้องจือบ่ลืม พระคุณ ท่าน ขอบคุณค่ะ
คนลุก สุดยอด
โอ้โห
หวาน
โอ้โห
หวานหยดย้อยแล้วเปลี่ยนไปเยอะมาก
นี่แค่อุ่นเครื่องเดี๋ยววันนี้เนี่ย เราจะให้น้องยูกิ มาในรูปแบบของนางเอกหมอลำเต็มรูปแบบ
ว้าว
เพียงแต่ว่าเราต้องให้เวลาน้องไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาจัดเต็มนะ
ค่ะ
ค่ะ
ยูกิพร้อมนะลูกเปลี่ยนชุดนะลูกนะ
ค่ะ
โอ้สูงซะด้วย
คณะกรรมการนี่เขาเป็นได้หลายอย่างเลยนะเขาจะ
ใช่
เป็นนักแสดงได้
คือเป็นนักแสดงก็
ไปถึงนักแสดง
ใครเห็นแววนางงามสมมุตินะ
จริง
รูปร่างส่วนสูงเขาได้เลย
ใช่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 
จริง